แหมทำไมลงไปอย่างนั้นเนาะนี่ อู้ยางแตก ยางแตก ยางแตกขนอะไรมาเนาะนี่ ขนเหล็กมากวะ แหม ถ่อมเลย ยางแตกมันถลายมาไกลอยู่ด้วยนี่ พลิกตะแคงแล้วถลายมาไกลอยู่ ดูจากหัวรถก็รู้นี่ มีแต่เศษเหล็กไหม ในรถนะ ผมมองมาฝุ่นตลบเลยตอนที่เขาเอารถแมคโครมาลง เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าเป็นยังไงมายังไง ทำไมมันมา พลิกตะแคงคว่ำอยู่ตรงนี้ เกิดยังขึ้นครับนี่ยางแตกบ่
ยางแตกครับ
ไม่ มาจากไกลบ่
มาแต่ปทุมรัฐ
โอ้แกเหล็กมากมันก็เลยยางแตกพอดีโอ้
เพราะมันข่อยส่งให้เจ้านี่สิขาย
เนี่ย อ๋อคันนี้เตะ คันใส่ปีเดียวเนี่ย แค่เหล็กเราไปขาย แม่ ยางแตก กระจกหน้าแตกไหมเนี่ยไม่แตกนะเนี่ย ลงกลึงมั้งนี่ หรือว่าร้านรับซื้อของเก่า โอ้กระจกหน้าแตก แตกอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่แตก อะไรวะเนี่ย ตู้ลำโพง ยางแตกวะ ถลายมาไกลเติบไปเนี่ย ผมมาหยุดได้หยุดต้นไม้ต้นนี้ โอเค แล้วคันนี้เราฝากขายดิ เราใส่ปีเดียว ที่ไอ้พวกไอ้ตัวเบิ้งโน่นนี่ เราฝากขาย
เออเราอยู่ได้ก็ได้ได้ก็ได้เดี๋ยวท๊อปแท๊ป เอานี่เดี๋ยวยังไงมัน
นี่เดี๋ยวกองอันนี้เดี๋ยวแม่โคเราต้อมไปทางข้างก่อน
มันเป็นอะไรรถมอไซค์ตัว
เออมันเป็นร้านขายเหล็กนะร้านขายเศษเหล็ก เขาเจ้า
ว่าไงลือมอไซค์นี่นะ
โอ้
ว่าเอา
ปทุมรัฐแม่บ่แน่ใจว่ามาจากไสคือมีดินหลายแต่
เจ้าไปปิ้นเอาได้บ่กัน
เพิ่นเอารถตักดิตักขึ้น
ไปหาร้านปิ้นไหม เออก็ท่านเจ้ากระถาผมก่อน
อันนี้มันเป็นร้านรับซื้อของเก่า
นะ เครื่องเราเสียเข้าเสียมันมาไปได้บ้าง
เออจังหวะนี่
โอ้โชคดีเลยเนี่ยมีแมคโครไม่เอาขึ้นให้
บ่ มีอยู่แล้วนะอำเภอมีเดี๋ยวข่อยเบิ่งข่อยขอเพิ่นอีกเพิ่น
ตะปูที่เด็ดเลยตะปู
เก่าๆเลยได้
เอาของมาจากไหนเนี่ยมันคือเป็นจังซี่
ปทุมรัฐร้านของห้าง
โอ้ร้านของห้างเอารถตักขึ้นเลยดิ
แม่โค เขามาตัด
โอ้มันก็มี
โอ้ถ้าส่งตั๋วให้เราแล้วสิปิ้นเอา ให้เราปิ้นหน้าอำเภอก็ได้
ผู้ขับมันเป็นผู้ขับไหม
แอน
ว่าไหม
มาลงโนนมามันก็สิยางมันห่อนเนาะ ฝั่งนี้ไม่เป็นอะไร เอามันลงจะโดนละดิ
ช่วงบ่าย2:50
เอา
เขาไม่ได้มาทางนั้น
เออ
เขาวนมาพี่
เออคำแม่นั่น ไม่อย่างก็ไปหาผลห้อยแม่โคติ
นี่ไหนเราขาย
แล้วส่งมาในร้านในไร่เห็นอยู่นี่ดิ
เบิ่งดีๆได้
อันนี้เอามารับจ้างแก้เพิ่นตินี่
ของเจ้าของนี่แล้ว
เออเนี่ยอันเนี้ย
แม่นนั่นรถ10 ล้อกระจอดอยู่หั่น
โอ้เขาจะเอาหยังตักขึ้นแล้วจังนี่
นี่ลูกน้องมาแล้ว
เอารถอันนั้นมาติ
รถกระบะกับพวก
พัวติ
แม่นใส่กระบะ2 คันจบ มัน8 ตันกว่า9 ตันนี่
8 ตันกว่า9 ตันบ่ใช่ปัญหาดอก 7E
โอ้ยหัวเรียนนี่พ่ออย่างเขียว
รถมันจอดโดนแล้ววันนี้เอามาแบกหนักมันเลยห่อน
ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เรียนอยู่กับเครื่องมาสิได้นี่ ไอ้ลูกน้องอยู่
อ๋อ ใครอยู่มันบ่เป็นยังไง
ไปซ้อมไสมาที่นี่
เป็นยังหลายฮะ
ไปซ้อมไสนี่
ไปซ่อมมาดิ ผู้ถาวรนั่นแหล้วหมองเขาดึงตัวถัง
ฮัลโหลครับ
ตัวถังมันเป็น
ได้เดี๋ยวผมหาอยู่
นี่ดิ หมองเขาดึง
เอาอย่างเดียวเลย
มัน โอ้แสดงว่าเพราะแต่ยางแตกคือปีนทางขวาเลยดิ
นี่มันแตกแล้วที่ผี
แตกไก่อยู่หวน วงในห้อยถลายมาบักไก่
อันนี้เนี่ยปีนลงนี่เลยนะ
เออแมนแมนปีนลงนี่แหละ แมนเออ แมนอยู่ดอก
นี่ไหมนี่หมุนกลับบ้านเลยนะ
เออนี่ร่องรอยนี่ล้มลงล้มลงตรงนี้ แล้วก็ปาดเส้นนี้ไปพุ่นพุ่นพุ่น เอาห้อยปาดมันก็ไปพุ่นสะบัดเตะ
มันก็หมุนกลับมา
มันไปพุ่นแล้ว
มันสะบัดหมุนขึ้นมา
เออ ได้ครับ
ไปก็เลียนดินอยู่เอกห้างพ่อเอ
ไปเรียนได้ประมาณ
อ๋อเรียกมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่าเสียหายเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องคุยกับ
เพิ่นเสียวน้ำอยู่บ่ คือบ่ขอเพิ่น
ถามมึงก็คือว่าถ้าเพิ่นอยากได้
เอ้
แล้วมึงกับว่าบ่เอาเรื่องผู้ไอ้ว่าน้ำมึงเลยผู้
เพิ่นบ่เอา
หัวหน้างานเนี่ยมันมาบ่เป็นหยังดอกเงิน
เออบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ซอยจังซี่ล่ะ
แล้วจบไป
เออ มันเปิดประตูได้บ่ล่ะนี่
ได้ เรียนได้
บ่ได้เปิดบ่
เจ้าเสียบ่ก่อนว่าจะเรียนได้เงิน90,000ท่านได้หาค่าน้ำมันนี่
เออ แต่ออกรถมาเนี่ย
แม่น นี่ว่าจะเรียนได้เงิน90,000
มันเคาะขึ้นได้อยู่ดอกเอา
เอาไปเฮ็ดอยู่อูเก่าได้บ่
บูตั้ง โอ้เขาเจ้าอ่ะ
ที่ละพงนั่น
โอ้ยเขาเจ้าก็ไปเขาลานคอคือเขาเฮาไปหาหมองเฮ็ดเอาเองโลด
เจ้
แม่น
เฮ็ดที่บ่โคตรบ่แม่นหมอจำนี่
บ่โคตรดอก
กูถามว่าสารคามนี่ล่ะ
แต่ว่า อย่าเพิ่งสตาร์ทเพราะว่า
ตอนมาแวะติมแล้ว
น่าจะน้ำมันเครื่องไหลของหัวฉีดหัวลูกสูบแล้วต้องเปิดหัวฉีดออกแล้วก็นั่น ฮะ เปิดทางนั้นได้อยุติวัน
ตั้งหลัง
ยางมันแตกเหรอ
ขอบคุณอะไร
ดีครับนะ ยังบ่เป็นยังไงเนาะ
เอารถสไลด์มาก็ดึงดาขึ้นแล้ว
ดึงเงินเลยเหรอ
มียังน้องไมโครมันดึงสั่งรับไปแล้ว
เออ
มันไม่ได้เป็นหยังหลายมัน
เป็นซีกเดียวเป็นซีกนี่บ่เป็นหยังไรดอกเปลี่ยนประตูไหม
เปิดออกวะพี่
เราบอกข่อยเปลี่ยนกันส้นข่อยจะได้เปลี่ยนอย่างนี้ได้
ไปเปลี่ยนดีๆบัด
ผมเปลี่ยน
เออ
โอ้ที่เจ้าบอกกันนะ
เออ
เจ้านี่มันไหน
น่าจะเป็นน้ำมันแอร์ เห็นปะ
น้ำมันแอร์ครับน้ำกรดแตกมาก
บ่อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันแอร์ ฮะ
หัวเจ๊ง
ฮะ
หัวเจ๊ง
บูดหัวเจ๊งแตก
ยังก็แตก
บุญหัวเจ๊งแตก
บูดหัวเจ๊งน้ำมันบูดหัวเจ๊ง ถ้าดึงเสานี่ออกดึงเสานี่ออกยิงมุมทำอย่างไร
ซุปนี่ได้บันไป
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ผมมาแล้ว
รถมาแล้ว
ขั้นรถกระบะมา
ของนี่หนักเติบดินี่
8-9 ตัน
8-9 ตัน วันนี้เรียนมายามันก็หอนกันหอนว่อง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 เนาะ
บอกว่าอยู่
85 ตันมาร่วมรถ
นั่นออกเขานั่น
โอเคครับ ไป
ไม่ได้
เออไป เน้นแอว
แม่โคตรนะมันตัก
ตอบไปดู
แต่ไม่ใช่เสียบ
จักอย่างเนี้ยจักแกนเกียร์จักอย่างเนี้ยเจ้ารับซื้อเราเจ้ากระตักมาเล่นบ่
แม่
เจ้า นักบักคัก
ไปเมาเลยไหมเมายกของแม่
โอ้เขาก็ไปสั่งขืนสั่งขายเลย จะไปส่งใส่ก่อน
เรียบ
ฮะ
เนี่ยทีเนี้ยว่างใช่ตะวัน
โอ้ยเมียของใช้ซะก่อน
ไอ้เขาเจ้าตักให้แล้วกันมานี่แม่โคนี่แม่นะแม่โคตักกินได้เลยแม่โลกกระบะแม่
เอาแม่โค
แม่โคไปแล้วไหม
แม่โคไปเหรอ
แม่โค ที่แล้วไงเพราะว่า มาใส่แล้ว
แม่โคไปเหรอแม่
ไปแล้วแม่โคแม่
เราขึ้นเรื่อยเลย
เอ้า
เขาเอาขึ้นไปเหรอแม่